สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินยังร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีเธอให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันดี ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึก
สวัสดี EP ที่61นะครับ วันนี้เราเข้าหมายตกปลา กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราเข้ามาที่ หมายสะพาน4สาย1นะครับเขื่อนแม่กวง ก็เขื่อนแม่กวงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โอเค สภาพหมายวันนี้โอเคนะครับ น้ำขึ้นมาเยอะมากนะ จากที่สะพาน4ที่เรามาครั้งก่อนที่เราได้ตัวไปนะครับ น้ำขึ้นมาน่าจะประมาณสัก ถ้าขึ้นมาในแนวราบน่าจะประมาณสัก20 เมตรได้นะครับ ก็น้ำค่อนข้างลึกนะตรงเนี้ย เพราะว่ามันจะชันลงไปเลย ตีไปเนี่ยมันจะชันลงไปเลย โอเค มาดูอาการวันนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเขื่อนแม่กวงนะครับ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ก็ประมาณ 2-3 เดือนแล้วได้อยู่นะครับ โอเค มาดูอาการกัน ไปตกปลากันเท่านั้นนะ นี่บรรยากาศสะพาน4นะครับ วันนี้ที่เขื่อนแม่กวง วันนี้มากันเยอะเลยนะทีมงาน วันนี้นี่สมเป็น AP Family Fishing นะครับมาทั้งครอบครัวเลย นี่เอาปูมาด้วย
โอ้ยิ้มให้กล้อง
AP Family Channel
แล้วอะไรอีก
จริงลองสโลแกนนิดสโลแกน อ่ะตัวจริงมาแล้ววันเนี้ย
จำไม่ได้
เริ่มต้นยังไงนะ
เหยื่อตกปลาอะไร
อะไร
เหยื่อตกปลาลุงจง ไม่ต้องอ่อยไปจัดได้เลย
เสียงไม่เหมือนอะ เอาใหม่
เหยื่อตกปลาลุงจง ไม่ต้องอ่อยไปจัดได้เลย
วันที่
โปพูดดิ
อันนี้มันตัวอะไรเนี่ยหัวพัดลมเนี่ย
25ก็ไปร้องก็ได้
โปทำหน้าเหมือนเมื่อกี้ดิ
เตรียมเพลงไว้เยอะๆก็แล้วกัน
เอาให้ลมออก
วันที่25ไปร้องก็ได้ เตรียมเพลงไปเยอะๆก็แล้วกัน ห้ามแย่งไมค์กันนะ
วันนี้สภาพอากาศ แดดร้อนนะครับ
มีขี้วัวเต็ม
ขี้วัวเหรอ กับระเบิดนะครับไม่รู้กัมพูชามาแถวนี้เปล่า ขี้วัวเยอะไปหน่อย สะพานสี่สภาพหมายก็เหมือนเดิมนะครับ สภาพหมายโอเคเหลือแต่ปลานะครับปลายังไม่กิน
ไม่ได้เลย
โอเคไปตกปลากันต่อ
AP Family Fishing สนับสนุนโดย เหยื่อตกปลาลุงจง ไม่ต้องอ่อย ไปจัดได้เลย
โอ้ อันแรกอ่ะ มันยังหาทาง
มาแล้วตัวแรก
ติดก่อน
ติด มาแล้วครับ กินเบานะ แต่มีน้ำหนักมีน้ำหนัก
แต่มันย้อนสองกำอ่ะ
มาแล้วตัวแรกมาแล้วโอ้รอนานมากครึ่งวัน ปลานิลเปล่าปลานิลเปล่า
อันนี้เนื้อแต่เพี้ยนว่ะ
โอ้หลุดไปละ
นะ เออ
โอ้
มันกินเบาอ่ะเบาลงไป
โอ้หลุดไปแล้ว เอ้ย
น่าจะ
มันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว มันไปหวันกัน สองกัน
หันมันหย่อนลงไปสองคำอ่ะ
มันไปหวันกันน่ะ
เออ มันขว้าง ปาดกันอ่ะ
ว้าเสียดาย ผู้ตายกิน เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แสดงว่า
ไปแล้ว
เอ๊ะอ่อนเนาะ
ไปแล้วนี่ไงไม่ดังดังแล้ว
ก็จะจ้ามันต้องฟัง อีกมันปีดที่มันนะ จะจ้าก็ค่อยมา
ใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้ขว้างไก่นั่นน่ะ
แม่น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ใจเย็น แน่นละเนาะแน่น ตอนนี้คือจะขว้างไก่อะพ้น
มันสะดุดสายอยู่นั่นเนี่ยตึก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 เนี่ย
ไม่ใช่สายเฮาเนาะ ใช่มันอ่อนคนเดียว
พอลมห้อมนี่นะ ห้อมที่สายมานี่นะ
นะ
กาดเดียวนะ
ใจเย็น
จ้าเบาๆเดี๋ยวมันจะ ใกล้ๆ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  ตวงเลย ตวงเลย ตวงเลย
เต็มใจ
ไม่ธรรมดา
โอ้ต่ำใจ ต่ำใจ คุ้ม
มันต้องไซนี้ไปกวง มาแล้วตัวแรก
ถ้ามันปี๊ดนี่มันถึงชัดเจนนะถ้ามันปี๊ด
มาแล้วตัวใหญ่มาก
ตัวจับที่ไหน
นี่นางฟ้าแม่กวงของแท้ โอ้โห
ตัวจับที่ไหน
โอ้โหนางฟ้า ตัวแรกครับ ไปต่อไปต่อ
นะใจเย็น โอเคเนาะ แล้วก็ก่อนปฏิทิเนาะ
ปลาน้อยอ่ะ
เออปน้อย เพี้ยนอย่างนั้น
กินตอนกำลังคว้างวะ จะโตกอ่ะ
โต
โอ้แซมบ้าโอ้ตะเพียนหางแดง
เออดีอยู่ดีอยู่ดู
โอ้แดงซิงหิง โอ้ใสสวยนะครับใสสวยอยู่นะ เพิ่งตีเลยเนี่ย โอ้ ปกติตะเพียนหางแดงมันจะตัวเล็กกว่านี้นะครับแม่กวงตอนนี้ใสใหญ่เลย ฝ่ามืออะ
เก็บก่อน <laughs> ติดไปแล้ว ตัวนี้
ตอนนี้ก็เดี๋ยวไม้สุดท้ายแล้วครับของวัน โอเคหวังว่าช่วงเย็นๆจะกินเรื่อยๆนะเพราะว่าตอนนี้ปลา น่าจะเข้ามาบ้างนะครับแต่อาจจะเข้าไม่จัดนะเพราะว่ามัน สองชนิดอะมันดึงสองครั้งเลยมันเป็นสองชนิดนะครับ โอเคแต่ยังมีลุ้นนะครับช่วงเย็นยังพอมีลุ้น โอเคไปลุ้นกันต่อแล้วนะไป โอ้โหบัตตัน
เอา
โอ้เอาไม่ทันนะครับ
ผมจะฟังไป มันบอกอมแต่หรอ
เอ้ย
มันต้องยกขึ้นมามันต้องสะบัดซ้ายสะบัดขวาให้ดี
ไม่ทัน โอ้ย สองตัวติด
โอ้โหโอ้โหอันที่สาม
ไปแล้วไปแล้ว
อันที่สาม อันที่สาม ติดหรอ
ติดเหรอวะ อันน้อยอ่ะ
โอ้โห จงฟู
อันน้อย เอ้ย
จงฟูจงฟู
มันมาแล้ว5 โมง
ปลาตะโตก
5 โมงเป็นเวลาของมัน โอ้ยตัวโตเหมือนกันนะ เนื้อดีอยู่
เข้าแบบนี่มันน้อยเข้าอย่างไรก็
กดแล้ว
ที่เรา
โอ้มันโน้มขนาดนี้มันป่าน้อยกันนี่ ไอ้วะเนี่ย
น้อยเข้ามันแรง
ตะเพียน ถึงแล้ว พ่อยังฝันในสีทองนะ
อืมเป็นปลา
โอ้แต่มันอ้วนนะ
อ่า
มันไม่น้อยมันไม่เล็กเลยนะ
วันนี้ป่านี่เข้า
โอ
งง้เลย
ตัวโตเหมือนกัน
ป่าพริกแดงเนี่ย ไม่ใช่มันเป็นป่าอย่างโหนะ ป่าพริกแดงไม่ใช่อย่างนี้ 5 โมงทุกใช่ไหมปะ <laughs> ผู้เตือนนี่มัน
นี่ครับมันหมูลุงจง เต็มปาก
เตือนมัน ชั่วโมงอี้มันเงียบตั้งบ่าย 3มาละบ่าย 3บ่าย 4
ก็สำหรับวันนี้นะครับช่วงเวลาของการพักผ่อนตกปลานะ ก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ วันนี้เขื่อนแม่กวงนะครับหมายสะพาน4เรา เข้าหมายด้วย เหยื่อลุงจงนะครับตัว3x100นะครับ อันนี้ตัวพร้อมตกนะ ก็คือผสมเสร็จพร้อมตกนะครับ แล้วก็นะ ติดมันหมูลุงจงไว้ด้วยนะครับ เข้าหมาย มีโอกาสนะครับมีโอกาสมากขึ้นนะมากกว่าเม็ดโฟมนะถ้าสมมติเราใส่เม็ดโฟมด้วยใส่มันหมูด้วยก็จะมีโอกาสมากขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่ม เก็บอุปกรณ์นะครับแล้วก็ สรุปผลงานปลาวันนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับสะพาน4นะครับเขื่อนแม่กวงไต่1นะ โอเคไปเดี๋ยวเริ่มเก็บอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็สำหรับวิธีใช้มันหมูลุงจงนะครับ เขาจะให้มาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นะก็เอามาหั่นนะครับใช้คัตเตอร์หั่น อันนี้สำหรับตะขอใหญ่สักจินุเบอร์2อันนี้ผมใช้ 0.8 ผมก็จะหั่นเล็กลงนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ชิ้นปกติ แล้วก็หั่น ซอยเป็นชิ้นย่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเควันนี้ก็ จบลงเท่านี้นะครับสำหรับการพักผ่อนตกปลาของเรานะครับ หมายสะพาน4นะเดี๋ยวตอนนี้เก็บอุปกรณ์เสร็จหมดแล้วครับขึ้นเรือมาเอาอุปกรณ์ขึ้นเรือหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานวันนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง หมายสะพานแขวน4นะครับแต่1นะ นี่ครับผลงานสะพานแขวน4
ป่า
นางฟ้านางฟ้า
ปีกแดงนะเปิ้นห้องป่าอย่างไง ถ้าเป็นปีกแดงปีกหางก็แดงอ่ะ ฮะตะเพียนทอง
นางฟ้านางฟ้า แล้วก็หมอตะกับนะครับแล้วก็
ไม่กวงเนี่ย
ตะเพียนหางแดงนะครับ
ตะเพียนทอง
ตัวทองอ่ะสวยเลยอ่ะ น่าเอาไปเลี้ยงไหม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเคสำหรับวันนี้นะครับ หมายสะพานแขวน4นะครับเราก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปที่ไหนกันฝากนานาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ
แต่ถ้ามันได้ก็คือ
สวัสดีครับ
ผ้าตัวใหญ่